สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราพบกันอีกแล้วนะคะ ครูจริยาพรทรัพย์เมฆค่ะ สอนวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ วันนี้ครูจริจะมาสอนเรื่อง การเรียงลำดับเศษส่วนที่ตัวเศษเท่ากันนะคะ การเปรียบเทียบเศษส่วนที่ตัวเศษเท่ากันให้ดูที่ตัวส่วนนะคะ ถ้าตัวส่วนของเศษส่วนใดมากกว่าเศษส่วนนั้นจะน้อยกว่านะคะ การเรียงลำดับเศษส่วนที่ตัวเศษเท่ากันให้พิจารณาที่ตัวส่วนนะคะ ถ้าเรียงลำดับเศษส่วนจากมากไปน้อยนะคะ ให้เขียนเศษส่วนเรียงลำดับจากเศษส่วนที่มีตัวส่วนน้อยไปมากนะคะ ถ้าเรียงลำดับเศษส่วนจากน้อยไปมาก ให้เขียนเศษส่วนเรียงลำดับจากเศษส่วนที่มีตัวส่วนมากไปหาน้อยนะคะ ในกล่องพลาสติก 3 ใบ แต่ละใบจะมีความจุ 1 ลิตรนะคะ ในใบแรกแบ่งออกเป็น 2 ส่วนเท่าๆกัน ในใบที่ 2 แบ่งออกเป็น 4 ส่วนเท่าๆกันนะคะ ในใบที่ 3 แบ่งเป็น 5 ส่วนเท่าๆกันนะคะ ใส่น้ำผลไม้ดังนี้นะคะ กล่องที่ 1 น้ำส้มเศษ1ส่วน2นะคะ กล่องที่ 2 น้ำฝรั่งเศษ1ส่วน4กล่องที่ 3 น้ำองุ่นเศษ1ส่วน5นะคะ เมื่อพิจารณาระดับน้ำผลไม้ในกล่องพลาสติกนะคะ จะเห็นว่าน้ำส้มมีปริมาณมากกว่าน้ำฝรั่งนะคะ และน้ำฝรั่งมีปริมาณมากกว่าน้ำองุ่นนะคะ ถ้าเรียงลำดับเศษส่วนจากมากไปน้อย จะได้ดังนี้นะคะ เราดูจากปริมาณน้ำในกล่องพลาสติกนะคะ น้ำส้มเศษ1ส่วน2น้ำฝรั่งเศษ1ส่วน4น้ำองุ่นเศษ1ส่วน5นะคะ ดังนั้นถ้าเรียงลำดับเศษส่วนจากมากไปน้อย จะได้นะคะ เศษ1ส่วน2เศษ1ส่วน4เศษ1ส่วน5นะคะ ถ้าเรียงลำดับเศษส่วนจากน้อยไปมากจะได้ดังนี้นะคะ เราดูจากปริมาณน้ำในกล่องพลาสติก น้ำองุ่นเศษ1ส่วน5น้ำฝรั่งเศษ1ส่วน4นะคะ น้ำส้มเศษ1ส่วน2นะคะ ดังนั้นถ้าเรียงลำดับเศษส่วนจากน้อยไปมาก จะได้นะคะ เศษ1ส่วน5เศษ1ส่วน4เศษ1ส่วน2นะคะ มีแถบกระดาษที่มีขนาดเท่ากัน 4 แผ่นนะคะ โดยแต่ละแผ่นระบายสีดังนี้นะคะ เศษ1ส่วน10เศษ1ส่วน2เศษ1ส่วน4และเศษ1ส่วน5นะคะ ถ้าเรียงลำดับเศษส่วนจากมากไปน้อย จะได้ดังนี้นะคะ เราดูจากแถบกระดาษที่ระบายสีแต่ละแผ่นนะคะ จะเห็นได้ว่าเศษ1ส่วน2มากกว่าเศษ1ส่วน4นะคะ เศษ1ส่วน4มากกว่าเศษ1ส่วน5นะคะ และเศษ1ส่วน5มากกว่าเศษ1ส่วน10นะคะ ดังนั้นถ้าเรียงลำดับเศษส่วนจากมากไปน้อยนะคะ เราจะได้เศษ1ส่วน2เศษ1ส่วน4เศษ1ส่วน5และเศษ1ส่วน10นะคะ ถ้าเรียงลำดับเศษส่วนจากน้อยไปมากจะได้ดังนี้นะคะ เศษ1ส่วน10น้อยกว่าเศษ1ส่วน5เศษ1ส่วน5น้อยกว่าเศษ1ส่วน4นะคะ เศษ1ส่วน4น้อยกว่าเศษ1ส่วน2นะคะ ดังนั้นถ้าเรียงลำดับเศษส่วนจากน้อยไปมาก จะได้นะคะ เศษ1ส่วน10เศษ1ส่วน5เศษ1ส่วน4และเศษ1ส่วน2นะคะ การเรียงลำดับเศษส่วนที่มีตัวเศษเท่ากัน จากมากไปหาน้อยหรือน้อยไปหามาก จะมีวิธีการคิดดังนี้นะคะนักเรียน การเปรียบเทียบเศษส่วนที่มีตัวเศษเท่ากัน ให้ดูที่ตัวส่วน ถ้าตัวส่วนของเศษส่วนใดมากกว่า เศษส่วนนั้นจะมีค่าน้อยกว่านะคะ
จงเรียงลำดับ เศษ3ส่วน7เศษ3ส่วน5เศษ3ส่วน4เศษ3ส่วน8จากมากไปน้อยนะคะ เรามาดูจากแถบสีนะคะ จะเห็นว่าเศษ3ส่วน4มากกว่าเศษ3ส่วน5เศษ3ส่วน5มากกว่าเศษ3ส่วน7นะคะ เศษ3ส่วน7มากกว่าเศษ3ส่วน8นะคะ ดังนั้นถ้าเรียงลำดับเศษส่วนจากมากไปน้อยจะได้นะคะ เศษ3ส่วน4เศษ3ส่วน5เศษ3ส่วน7และเศษ3ส่วน8นะคะ จงเรียงลำดับ เศษ3ส่วน7เศษ3ส่วน5เศษ3ส่วน4เศษ3ส่วน8จากน้อยไปมากนะคะ เราดูจากแถบสีจะเห็นว่าเศษ3ส่วน8น้อยกว่าเศษ3ส่วน7เศษ3ส่วน7น้อยกว่าเศษ3ส่วน5นะคะ เศษ3ส่วน5น้อยกว่าเศษ3ส่วน4นะคะ ดังนั้นถ้าเรียงลำดับเศษส่วนจากน้อยไปมากจะได้นะคะ เศษ3ส่วน8เศษ3ส่วน7เศษ3ส่วน5และเศษ3ส่วน4นะคะ
เราได้เรียนการเรียงลำดับเศษส่วนที่มีตัวเศษเท่ากันไปแล้วนะคะ นักเรียนคงเข้าใจกันดีนะคะนักเรียน เป็นเรื่องที่ไม่ยากเลย ต่อไปจะเป็นคำถามนะคะ เพื่อเป็นการทดสอบนักเรียนว่าเรียนไปแล้วนักเรียนเข้าใจหรือไม่นะคะ มาฟังคำถามจากครูจริกันเลยนะคะ ลองทำดู หนูทำได้นะคะ
ลองทำดู หนูทำได้ จงเรียงลำดับเศษส่วนต่อไปนี้ จากมากไปน้อยให้ถูกต้องนะคะ ข้อ 1 เศษ5ส่วน8เศษ5ส่วน7เศษ5ส่วน6เศษ5ส่วน9นะคะ ให้นักเรียนดูเศษส่วนนะคะ การเปรียบเทียบเศษส่วนที่มีตัวเศษเท่ากันนะคะ ให้ดูที่ตัวส่วน ถ้าตัวส่วนของเศษส่วนใดมีค่าน้อยกว่า เศษส่วนนั้นจะมีค่ามากกว่านะคะ ให้นักเรียนมาช่วยกันตอบนะคะ ช่วยกันคิดสิคะว่าเศษส่วนใดมีค่ามากที่สุด เศษส่วนใดคะนักเรียน เศษ5ส่วน6ค่ะ เก่งมากค่ะ เศษ5ส่วน6มากที่สุด ต่อไปเศษอะไรคะ เศษ5ส่วน7นะคะ เศษ5ส่วน8และเศษ5ส่วน9นะคะ เก่งมากเลยค่ะคำตอบนะคะ เรียงจากมากไปน้อยนะคะ คือเศษ5ส่วน6เศษ5ส่วน7เศษ5ส่วน8เศษ5ส่วน9นะคะ ลองทำดูหนูทำได้นะคะ จงเรียงลำดับเศษส่วนต่อไปนี้ จากมากไปน้อยให้ถูกต้องนะคะ ข้อ2นะคะ เศษ7ส่วน9เศษ7ส่วน10เศษ7ส่วน8เศษ7ส่วน12นะคะ ให้นักเรียนดูเศษส่วนนะคะ การเปรียบเทียบเศษส่วนที่มีตัวเศษเท่ากัน ให้ดูที่ตัวส่วนนะคะ ถ้าตัวส่วนของเศษส่วนใดมีค่าน้อยกว่า เศษส่วนนั้นจะมีค่ามากกว่านะคะ ให้นักเรียนมาช่วยกันตอบสิคะ ว่าเศษส่วนใดมีค่ามากที่สุด เศษส่วนใดคะนักเรียน เศษ7ส่วน8นะคะ เก่งมากค่ะ เศษ7ส่วน9ต่อไปอะไรคะ เศษ7ส่วน10และเศษ7ส่วน12เก่งมากนะคะ ถ้าเราเรียงจากมากไปน้อยคำตอบคือเศษ7ส่วน8นะคะ เศษ7ส่วน9เศษ7ส่วน10เศษ7ส่วน12นะคะ ลองทำดูหนูทำได้นะคะ จงเรียงลำดับเศษส่วนต่อไปนี้จากมากไปน้อยให้ถูกต้องนะคะ ข้อ 3 นะคะ เศษ10ส่วน14เศษ10ส่วน12เศษ10ส่วน10เศษ10ส่วน20นะคะ มาดูที่เศษส่วนนะคะนักเรียน การเปรียบเทียบเศษส่วนที่ตัวเศษเท่ากัน ให้ดูที่ตัวส่วนนะคะ ถ้าตัวส่วนของเศษส่วนใดมีค่าน้อยกว่า เศษส่วนนั้นจะมีค่ามากกว่านะคะ นักเรียนเรามาช่วยกันตอบสิคะ ว่าเศษส่วนใดมีค่ามากที่สุด เศษส่วนใดคะนักเรียน เศษ10ส่วน10ค่ะ เก่งมากค่ะ ต่อไปอะไรคะ เศษ10ส่วน12นะคะ ต่อไป เศษ10ส่วน14เก่งมากค่ะ ต่อไปอะไรคะนักเรียน เศษ10ส่วน20ค่ะ ถูกต้องค่ะนะคะ ถ้าเราเรียงลำดับจากมากไปน้อยนะคะ เราจะได้คำตอบคือ เศษ10ส่วน10นะคะ เศษ10ส่วน12เศษ10ส่วน14เศษ10ส่วน20นะคะ ลองทำดูหนูทำได้ จงเรียงลำดับเศษส่วนต่อไปนี้ จากน้อยไปมากให้ถูกต้องนะคะ ข้อ4นะคะ เศษ4ส่วน7เศษ4ส่วน9เศษ4ส่วน5เศษ4ส่วน20นะคะ ให้นักเรียนดูที่เศษส่วนนะคะ การเปรียบเทียบเศษส่วนที่มีตัวเศษเท่ากัน ให้ดูที่ตัวส่วนนะคะ ถ้าตัวส่วนของเศษส่วนใดมีค่ามากกว่า เศษส่วนนั้นจะมีค่าน้อยกว่านะคะ ให้นักเรียนมาช่วยกันตอบสิคะว่าเศษส่วนใดมีค่าน้อยที่สุด เศษส่วนใดคะนักเรียน เศษส่วน เศษ4ส่วน20ค่ะ เก่งมากค่ะ ต่อไปอะไรคะนักเรียน เศษ4ส่วน9นะคะ เก่งมากค่ะ ต่อไปเศษ4ส่วน7และเศษ4ส่วน5ค่ะ เก่งมากนะคะ ถ้าเราเรียงลำดับจากน้อยไปมากคำตอบที่ได้ก็คือ เศษ4ส่วน20เศษ4ส่วน9เศษ4ส่วน7เศษ4ส่วน5นะคะ ลองทำดูหนูทำได้ จงเรียงลำดับเศษส่วนต่อไปนี้ จากน้อยไปมากให้ถูกต้อง ข้อ 5 นะคะ เศษ9ส่วน11เศษ9ส่วน14เศษ9ส่วน10เศษ9ส่วน16นะคะ ให้นักเรียนดูเศษส่วนนะคะ การเปรียบเทียบเศษส่วนที่มีตัวเศษเท่ากัน ให้ดูที่ตัวส่วน ถ้าตัวส่วนของเศษส่วนใดมีค่ามากกว่า เศษส่วนนั้นจะมีค่าน้อยกว่านะคะ ให้นักเรียนมาช่วยกันตอบนะคะ มาดูซิว่าเศษส่วนใดมีค่าน้อยที่สุดนะคะ เศษส่วนใดคะนักเรียน เศษอะไรคะ เศษ9ส่วน16ค่ะ เก่งมากค่ะ ต่อไปอะไรคะ ต่อไปเศษ9ส่วน14ค่ะ ถูกต้องค่ะ ต่อไปเศษ9ส่วน11ค่ะ และเศษ9ส่วน10ค่ะ เรียงลำดับจากน้อยไปมากนะคะคำตอบคือ เศษ9ส่วน16นะคะ เศษ9ส่วน14เศษ9ส่วน11และเศษ9ส่วน10นะคะ ลองทำดูหนูทำได้ จงเรียงลำดับเศษส่วนต่อไปนี้จากน้อยไปมากให้ถูกต้องนะคะ ข้อ6เศษ6ส่วน12เศษ6ส่วน9เศษ6ส่วน8เศษ6ส่วน15นะคะ เรามาดูที่เศษส่วนกันนะคะ การเปรียบเทียบเศษส่วนที่มีตัวเศษเท่ากัน ให้ดูที่ตัวส่วน ถ้าตัวส่วนของเศษส่วนใดมีค่ามากกว่า เศษส่วนนั้นจะมีค่าน้อยกว่านะคะ ให้นักเรียนมาช่วยกันหาคำตอบนะคะ เศษส่วนใดมีค่าน้อยที่สุดนะคะ เศษส่วนใดคะนักเรียน เศษอะไรคะ เศษ6ส่วน15ค่ะ ถูกต้องค่ะ ต่อไปอะไรคะนักเรียน เศษ6ส่วน12ค่ะ ต่อไปเศษ6ส่วน9ค่ะ ถูกต้องค่ะ ต่อไปเศษ6ส่วน8นะคะ การเรียงลำดับจากน้อยไปมากนะคะคำตอบคือ เศษ6ส่วน15เศษ6ส่วน12เศษ6ส่วน9และเศษ6ส่วน8ลองทำดูหนูทำได้ จงตอบคำถามต่อไปนี้ให้ถูกต้องนะคะ ข้อใดเรียงลำดับเศษส่วนจากมากไปน้อยได้ถูกต้อง ข้อ A เศษ8ส่วน20เศษ8ส่วน15เศษ8ส่วน9เศษ8ส่วน1นะคะ ข้อ B เศษ5ส่วน5เศษ5ส่วน9เศษ5ส่วน13เศษ5ส่วน16ข้อ C เศษ3ส่วน10เศษ3ส่วน5เศษ3ส่วน13เศษ3ส่วน9นักเรียนมาช่วยกันคิดสิคะ ข้อไหนถูกคะ เรียงลำดับจากมากไปน้อย ข้อไหนถูกต้องคะ มีคนตอบถูกแล้วคุณได้ยินเสียง ข้อไหนคะนักเรียน เรียงจากมากไปน้อย ข้อที่ถูกคือข้อ B ค่ะ ถูกต้องค่ะ เก่งมากเลยค่ะ ลองทำดู หนูทำได้ จงตอบคำถามต่อไปนี้ให้ถูกต้องนะคะ ข้อใดเรียงลำดับเศษส่วนจากน้อยไปมากได้ถูกต้อง ข้อ A เศษ4ส่วน10เศษ4ส่วน15เศษ4ส่วน4เศษ4ส่วน12ข้อ B เศษ9ส่วน2เศษ9ส่วน4เศษ9ส่วน9เศษ9ส่วน13ข้อ C เศษ6ส่วน40เศษ6ส่วน30เศษ6ส่วน20และเศษ6ส่วน10ให้นักเรียนมาช่วยกันเลือกนะคะว่าข้อไหนถูกต้องนะคะ เรียงจากน้อยไปมาก ข้อไหนคะ ข้อ C ค่ะ ถูกต้องค่ะนะคะ ข้อ C ถูกต้องนะคะ เศษ6ส่วน40เศษ6ส่วน30เศษ6ส่วน20และเศษ6ส่วน10นะคะ เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ
สรุปนะคะนักเรียน การเปรียบเทียบเศษส่วนที่มีตัวเศษเท่ากันนะคะ ให้ดูที่ตัวส่วน ถ้าตัวส่วนของเศษส่วนใดมากกว่า เศษส่วนนั้นจะน้อยกว่านะคะ การเรียงลำดับเศษส่วนที่ตัวเศษเท่ากัน ให้พิจารณาที่ตัวส่วนนะคะ ถ้าเรียงลำดับเศษส่วนจากมากไปน้อยให้เขียนเศษส่วน เรียงลำดับจากเศษส่วนที่มีตัวส่วนน้อยไปมากนะคะ ถ้าเรียงลำดับเศษส่วนจากน้อยไปมาก ให้เขียนเศษส่วนเรียงลำดับจากเศษส่วนที่มีตัวส่วนมากไปน้อยนะคะ การบ้านนะคะ เด็กๆอย่าลืมทำแบบฝึกหัดในหนังสือแบบฝึกหัดรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เล่ม1นะคะ หน้า150นะคะ เฉพาะส่วนการศึกษา IP ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือเรียนคณิตศาสตร์นะคะ สสวท หน้า209นะคะ วันนี้สวัสดีนะคะ